มาพร้อม
โอ้โห โอ้ยลง อุ้ย
โอ้โหเกือบลงครับ
โอ้โห
น้ำหนักดี เอานับเลยศูนย์ศูนย์ เกือบลง
โอ้โห
หนึ่งศูนย์
ตัดแม็กซ์หน่อย
โอ้สองครั้งแล้วไปตองคุณเข้าครับ เรียบร้อย
เอาพี่ต้องก็ไม่วิ่ง
สองหนึ่ง
ไปว่าท่านไปว่าท่าน
เออไปตองทำไมไม่รับใช่ไหม
ว่า หูอยู่ว่าอันมันมันเป็นเป็นที่ไปทางนี้แต่ว่าไปว่าท่าน
มันจะไปกินที่กันเหมือนกัน
โอ้ย
สามหนึ่ง
ขยับช้า
สามหนึ่งนะ
สองหนึ่ง
สามสอง
สี่เอ้ยสามสอง
ตบเลย
โยกไป
ไปตองไม่หลงคนหรอก
โอ้
สี่สอง
สี่สอง
เดียวนะครับ
โอ้ย เยี่ยม
ใจร้อน
ทำไม
เยี่ยมแล้วว่ะ
ลูกเสิร์ฟรับยาก
เอาแล้วเอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ลูกเสิร์ฟรับยาก
โอ้ยอีหยังวะ อีหยังวะ
พี่เล่นแบบเล่นกับพี่ไปตองเลยนะนี่
เออเล่นเลยเถอะ โอ้ย
เราต้องอ่านแต่ลูกตกเหรอเนี่ย
พี่ พี่เน็ตอยู่พี่เน็ตอยู่แต่มันออกข้างไป
ต้องอ่านแต่ลูกตกแล้วว่ามันจะม้วนไปทางไหน
อย่า
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
แขนยาวจริงๆสองเท่านะ
แขนเงาแขนเงา
เมื่อกี้พี่จะได้แต้มแล้วเนี่ย จริงๆลูกมันเด้งกลับนะเมื่อกี้ สามสอง
ลบไปสิ
สี่สอง
อุ้ย
โอ้ยสี่สาม
ใครว่ากัน
ไม่พลาดเลยนะ
โอ้ คือลูกนี้เข้าไป ไปไม่เป็นเลย
พ่อแม่เอาตีให้มันถามซื้อ
สี่เท่า สี่เท่าห่างสอง ไป เรียบร้อยเอา
โอ้ย
ห้าสี่อีกลูกนึงนะห้าสี่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้โหไม่ลง
หกสี่เกม
พี่ต้อง
นะ
อ่าคนเดียว
โอ้ย เราใจไม่ถูกว่าจะมามุมไหนทิศไหน หนึ่งเท่า
อุ้ย
โอเคหนึ่งเท่า
อุ้ยใส่ ทางนี้ โอ้ย
สองหนึ่งต้องนำ
สองหนึ่ง
อุ้ย โอ้โหโย
โอ้
สองเท่าที่เสมอ
เสียลาย อุ้ย
พี่ต้องไปเลยกับข้างนี้พี่
โอ้ย
เป็นบัตรทัน
มันแล้วมันแรงกว่า
สามสอง
ไม่ผิวมันไม่ผิว
นี่ อะไร
โอ้โห
ไปเหมือนสายน้ำ
สี่สองลูกเดียวพี่ต้อง
ใครอ่ะ พี่พี่กรณ์ได้สองเหรอ
โอ้โห
เอาสี่สาม
สาม
พี่ว่าจะไต่เส้นเมื่อกี้ ออกครับสี่สามยังนำอยู่ พี่ได้สามไอยพี่ได้สี่พี่ต้องได้สาม
สีข้าวลูกนี้ โอ้ย
พลาดครับพลาดครับ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ไม่ข้ามครับทำไม เป็นไร สามศูนย์ไม่ข้ามอีกแล้ว
มันสไลด์ไง
สามศูนย์ สามหนึ่ง นี่ โอ้สี่หนึ่งครับ ห้าหนึ่งโอ้ยแพ้อีกแล้ว
พี่ต้อง
ฮะ
เอาเป็นแชมป์
แพ้อีกแล้ว
อีหยังวะ
แพ้แชมป์เก่าเมื่อวาน
ไม่แกเล่นไงพี่
อย่านะอย่าประมาทนะเอาเพี้ย ลงลงลงเพี้ย
โอ้ย
เฮ้ยเพี้ย
โอ้ย
เป็นไงเป็นไง เก็บลูกด้วย
โอ้ย
เก็บลูกด้วยแม่นนะแอวตรงนี้น่ะ
ใช่ใช่มีมีมี อัตแท็ก
มีมีลูกลูกค้านะมีลูกค้านะ
ลูกค้าลูกค้า
หนึ่งศูนย์
โอ้ย
หนึ่งเท่าอันนี้พลาดนะครับหนึ่งเท่าครับ ออกครับแรงไป สองหนึ่ง ทันไหมทันไหมทันแต่ไม่ข้ามนะครับสามหนึ่งครับ ไม่ลงครับออกสี่หนึ่งลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายโดนขอบครับทันไหมโอ้โหได้อยู่ยังได้อยู่
อุ้ย โอ้โห
สี่สองครับ ยังไว้ลายแชมป์อยู่นะ
ก็อยากเล่นเนาะ
ไปอีกครับสี่สองครับ ลูกนี้เป็นไงนี่ไม่ต้องไม่ต้องเออสี่สามลุ้น
โอ้ย
สี่เท่า
เอา
ฆ่าตัวตายมาไม่ต้องอยู่ได้นี้
ฆ่าตัวตายเลย
ฆ่าตัวตายลูกสุดท้าย
พ่อที่ไหน
โอ้
เยอะสุด
ย
หนึ่งศูนย์โอ้กำลังตั้งรับตั้งรับอยู่เลย
อุ้ย พี่ตองตามไปสายแกนั่นน่ะ
โอ้ย
แกกินขี้ฝั่งนี้พี่ตองจำไว้ว่าแกกินฝั่ง
สองศูนย์
เท่าไหร่
สามศูนย์
โอ้
ได้สวยเฮ้
เอ้ย
ย
ไม่ทัน สามหนึ่ง โอ้
สามสอง
สามสอง
อุ้ย
เฮ้ย
สามเท่าครับ
เอาสามเท่าเหรอ
ใช่
โอ้พี่ตองนำเนาะ
ที่นำอยู่
อุ้ยแรง
สี่สาม
สี่สาม
ไม่น่าเลย
นี่ไงไปต่อ
โอ้ยขอบคุณ
อืม
เอาใหม่ดิ
ใครจะพา
อุ้ยแรง
เท่าไหร่อ่ะ
อีกลูกหนึ่ง
อ๋อ
ห้าสี่
ห้าสี่ อยู่ไหมพี่
โอ้ตาย
ไม่ค่ะหกสี่ครับมา มา ขอแก้แค้นหน่อย
โอ้ย
ไม่ได้ครับหนึ่งศูนย์
แกดีขึ้นหรือยังอ่ะ ต้องแฟนใจพี่ตองอ่ะแกดีขึ้นหรือยัง
เนาะ อ๋อดีดีขึ้นแล้วครับ
เฮ้ย เกือบไม่ลงครับสองศูนย์
ว่าไม่ออกใช่ละ
ใช่มันเกือบออกครับ สามศูนย์แอลไม่ข้ามเน็ตนะครับ เฮ้ย
ว้า
สามหนึ่ง
โอ้ย
สี่หนึ่งเอาแล้ว ไม่เหมือนเกมที่แล้วแล้ว ห้าหนึ่งไม่ข้ามเน็ต
มันจะหยอดไม่ได้
อุ้ย
หนึ่งศูนย์
โอ้
คิดว่าใช่
โอ้
โอ้ย
เท้า
หนึ่งเท่าครับ ลูกเสิร์ฟ ระยะไกลชั่ว อุ้ยเกือบพลิก
อะไรอ่ะ
สองหนึ่ง เมื่อกี้หนึ่งเท่า
โอ้
อุ้ยโอ้ยลืมรับกันช้อนด้วย
สุดยอดเลยอ่ะ
สามหนึ่งลงอยู่ลงอยู่
ต้องสุดยอดเลยพี่ตอง ลูกหมุนตัว
สามสอง
ลูกหมุนตัวสไลเดอร์ อะไรนะพี่
สามสองครับ
อุ้ยยัง
สี่สองลูกเดียวนี่ไง
พี่ต้องใจเย็นพี่ต้อง
โอ้ย
เอา
โดนขอบเองแต่ว่าถ้าไม่โดนขอบก็รับไม่ได้หรอกนะรับยาก ห่างตัวเยอะไปหน่อย
เท่าไหร่
สี่สามครับ
สี่สาม
เรียบร้อย เกมวางแม่นครับวางแม่นครับ นี่ไงแล้ว หนึ่งศูนย์ สองศูนย์อ้าวไม่ข้ามเน็ตนะครับ อีกทีสิ
ขออนุญาตก่อนครับพี่
ครับ
โอ้
สามศูนย์ ตก เสียงดังไปหน่อย โอ้ยเสียงดังไปหน่อยนะจ๊ะ
พี่ การตลกว่ะ เนี่ย
สี่ศูนย์ลูกเสิร์ฟเอา
ปีหนึ่ง
สี่หนึ่ง
ได้กินนักไปเจอแล้วนะ
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ย เอ้ยสี่สองไม่ข้าม ไม่ข้ามไม่ข้ามไม่ข้าม
โอ้ย
เวลาเยอะเวลาเยอะมาเลย นี่ไง ไม่ลง ห้าสอง โอ้ยโดนเน็ตโดนเน็ตโดนเน็ตเติมใหม่
ดีนะ เสียวเสียวข้างก็แน่วะ
หกสอง
อย่ากลัวสไลเดอร์เล่นกี่ดิ โอ้ย
เจ็ดสอง
ยังวะ
เอา เจ็ดสามมันไม่ลงโต๊ะตัวเองข้ามไปเลย เจ็ดสี่ ไม่เป็นไปตามแผน
โอ้ย แปด
แปดสี่ เอา แปดห้า
โอ้ ยัง
เก้า อีกทีดิ ศูนย์ห้า
เออ เดี๋ยวจะตั้งสมาธิดีๆอุ้ยอย่างวะ อุ้ยอย่างวะ อุ้ยอย่างวะ
ศูนย์หกลูกเดียวนะเหมือนเดิม ศูนย์เจ็ดไม่เป็นไรลูกเยอะแต้มที่มีเยอะ
อ่า
ศูนย์ แปด เกมแขนไม่ถึง
ไม่พี่กรณ์มันเด้งไปทางนั้นก่อน
ก็ใช่
เออ
ก็มันไม่โดนไม้แอวไง
เดี๋ยวไม่ทางข้ามมาของแอลเลย
แอว
หมายถึงว่ามันข้ามมาแล้วแต่ว่ามันปึ้งไปนู่น
แอวต้องวิ่งมาตรงนี้แล้วมาแตะ
โอ้ยแรงมาข้ามมาพี่กรณ์
เออหรือไม่ถ้ามันข้ามมาอย่างนี้แอวต้องมาแตะตรงนี้ให้มันลงตรงนี้
ได้อะ
ได้ ศูนย์ศูนย์
โอ้ยอะไรหัว เดี๋ยวจ้ะ เดี๋ยวจะตั้งใจ
หนึ่งศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองศูนย์
อ่า
อุ้ยไม่ลงครับสองหนึ่ง
โอ้
อุ้ยลงสามเหลี่ยม
โอ้ย
สี่หนึ่งไม่ข้าม ไอ้ยังมาอีกโอ้โหโอ้ยยังมาอีก
โอ้
ไม่ลง
ย
ห้าหนึ่ง
โอ้ย
โอ้
อย่า
เยี่ยม ห้าสอง
อย่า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 
นี่เอาคืนเราเหรอ
อย่าอย่าอย่า
เอาคืนพี่เหรอแอล
อย่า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 โอ้ย
หกสอง
อย่า
ไอ้โดนลูกครับ
โอ้ย
หกสองครับ
อุตส่าห์สิปัดสไลเดอร์มาได้ใจ
หกสองเสิร์ฟไหมครับเจ็ดสอง
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยไม่ข้าม
อ่า
เจ็ดสาม โอ้ยข้ามมาอีกเจ็ดสี่ แขนยาวแท้แอลคือแขนยาวแท้ ไม่ข้าม
อ่า
เจ็ด ห้า มันอ่านคิวนี้ แปดห้าครับ
โอ้ย ว่าจะกินพี่ก่อนแซ่บๆด้วย อ่า
โอ้ยแปดหกไม่ลงโต๊ะทำไม
อ่า
โอ้ยเกือบข้าม
อะไรพี่
แปดเจ็ดลูกเดียวจะทันแล้ว โอ้ยบอกพลาดเลยทันซะงั้น
โอ้ยอยากหัว
มันเป็นโอกาสของเราเลยนะแปดเท่านะ สูสีครับ
โอ้ย
เก้าแปด
โอ้ยยังวะ
เก้าแปดครับ เอาไหมเสิร์ฟติดเน็ตเสิร์ฟไหมครับ
โอ้ย
สิบแปด
ไปเสียเองนี่ว่า
ลูกเดียวครับ สิบเก้าไม่ข้ามโอ้ ยังยังยัง เกมไม่มีดิวมาศูนย์ศูนย์ใหม่ นี่เอล นี่เอล นี่เอล
โอ้ย อุตส่าห์ถึงแล้ว
สามสิบเป็นไม่ข้ามนะหนึ่งศูนย์ครับ
โอ้ย
ไม่ออกนะลงอยู่
สิได้แล้วกอะไร
สองศูนย์ ไม่ครับสามศูนย์ครับ
ตีอย่างนี้
ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆสี่ศูนย์ไหลต่อ
โอ้ย ใจร้อน โอ้ย
ห้าศูนย์ไม่โดน
โอ้ขี่ไล่ไปที่ไอ้นอกพี่ก่อนเนาะ
มันตีบ่โดนเนาะห้าศูนย์แล้วเด้อ หกศูนย์
นับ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 
หกศูนย์
ศูนย์
ได้แล้ว
เอาศูนย์ศูนย์ใหม่เอาศูนย์ศูนย์ใหม่เริ่มใหม่
โอ้ยเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์
พี่หุยบอกเอาศูนย์ศูนย์ใหม่ หนึ่งศูนย์
พี่กรเล่นอย่างนี้แหละ โอ้ยอย่างวะ
หนึ่งเท่า
โอ้ยอย่างนี้เอาจริงๆจากไหน
สองหนึ่ง ตีให้โดนลูกครับดูลูกดีๆ สามหนึ่งไม่ข้ามเน็ต สี่หนึ่งไม่ข้ามเน็ต
ไปไกลยังว่าขามอยู่ พี่คุยเตรียมเข้าเลย สี่สอง
สี่สองโอ้ ขออีกที ไม่ข้ามเน็ต
พี่คุยแพ้แล้ว แพ้ตั้งแต่แรกเลย
มา โอ้ย
ถึงเกิน สองศูนย์
เครื่องไม่ร้อน
อะไรอ่ะ
โอ้
สองหนึ่ง
โอ้
พี่คุยได้อะไรอ่ะ
แม่นจริง สองหนึ่ง
สองหนึ่ง ผมได้หนึ่ง
อ๋อ
อุ้ย
สามหนึ่งว่ะ
สามหนึ่ง
สามหนึ่งเกือบลงครับเกือบลง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
พี่คุยใจร้อน เอาไม่ใจร้อนนะ
ห้าหนึ่ง เรียบร้อย
แล้วบอกแล้วว่าจะใจฮอด
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย หนึ่งศูนย์หยอดไม่ข้ามเน็ตนะครับ
อย่างว่า
สองศูนย์ให้ทันแล้วให้ทัน สามศูนย์
เอาใหม่
ตั้งหลักดีๆตั้งหลักดีๆสี่ศูนย์
เอ้า
เอาใหม่เอาใหม่ ตีเถอะ
แกเล่นไงแกเล่นเฉย
แกแกได้สี่แล้วไง
เออแกเล่นเล่น
แกมีเล่นได้สี่ลูกไง
มันหมดเวลาแล้วเหรอพี่พลอยมาแล้ว
ยังยังยัง
เนี่ยโอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย
หนึ่ง
โอ๊ยอีกแล้ว
ลง
เย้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 โอ้โหโห
โอ้ยทันได้ไงเนี่ย
หนึ่งศูนย์ เกือบไม่ทัน
ทันได้ไงแอลเห็นไหม
ลิงลงลิงลงลิงลม
โอ้ยโดนมือ
หนึ่งเท่า
เข้า
หนึ่งเท่า
สองหนึ่ง
โอ้ยไม่ได้มุมที่ต้องการ
สองเท่า
เอาครับ อุ้ยอุ้ยไม่ลงลูกครับพี่น้อง
สามสอง โอ้โอ้
น่าอายจริงๆเลย สามเท่า
โอ้ย
พี่หุยก็รีบจัง
เอ้า
เอ
สาม
ไม่น่าโดนขอบโต๊ะเลย
อ พี่ปลอยเหนื่อยแล้วเหรอ
โอ้ยยังลงอีก
พี่ปลอยเหนื่อยแล้วเหรอ โอ้ยเหนื่อยแล้วก็ไป
โอ้ย
สี่เท่าพี่เว้ย ห้าสี่
พี่หุยใจเย็นพี่
มา
พี่ไปแกเหนื่อยแล้ว
เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ยหลบโต๊ะ
เกมแอล
เฮ้ยได้ลุ้นได้ลุ้น
ใจร้อนนะพี่หุยเนี่ย
อะไรรับได้หมดเลย
หนึ่งศูนย์
ลูกแรกแห้งหมาเลยเว้ย อย่างเนี่ย อย่างเนี่ย
สองศูนย์เดี๋ยว
อย่างเนี่ย
สองศูนย์
แก้ไม่ตก ไอ้แอลแก้ไม่ตก
เอาอีกเอาอีก
เอาเอาให้ได้อะอย่ายอมแพ้แอล
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ย
สี่ศูนย์เอาเอา
นิดเดียว
ลูกเดียว
ไข่แตกไหมไข่แตกไหมเอ๋ว ไข่แตกไหม
จะตั้งใจ
ไข่แตกไหม
จะตั้ง
แก้มือ
ยังไม่ทำอะไรเลยเข้าไปยืนยืนแล้วก็ออกมา
หนึ่งศูนย์
เจ็บหน้า
เดี๋ยวมา
สองศูนย์
สองศูนย์
โอ้
สามศูนย์
ไม่ลงไม่ลงพี่เว้ยอย่าฝืนอย่าฝืน
พี่คุยเท่าไหร่แล้ว
สามศูนย์
พี่คุยใจเย็นพี่ เรียบร้อยแล้ว
ยังมาได้อีก
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ อุ้ย
สี่หนึ่ง
โอ้ยเดาทางไม่ถูกครับ
เกมจับ
ไม่เราดีไม่ได้แตกต่างโอ้ยไม่นานกว่าเอลอยู่
โอ้
หนึ่งศูนย์อ้าวมีสิทธิ์มีสิทธิ์
ไม่เล่นเฉยๆเอ้า
หนึ่งเท่า สองหนึ่ง
โอ้ เอ้า
สามหนึ่ง
ฝั่งนี้
สวย
โอ้ย
ไต่ไต่
ห้าหนึ่ง
สี่หนึ่งเอาเอาสี่หนึ่งเหรอห้าหนึ่งเหรอ
ทันทัน
สี่หนึ่งแล้ว
สี่หนึ่งแล้วเกมห้าเดียว
ลูกอะไรมันกระโดดกระเด็นเมื่อกี้เนี่ย
หนึ่งศูนย์
เฮ้ยเสียเลยเสีย เอาได้เฉย
โอ้ยโดนออกออกไม่ได้ออกไม่ได้
ศูนย์ เออ
ได้ไหมพี่
เอาเอาไม้เขี่ยได้ไหม
เอวก้มไม่ได้ส้มหัก
หนึ่งศูนย์ไม่ได้โอ้ยไม่ยอมผ่านเลยนะ โอ้ย
สองหนึ่ง
ลงมาฝั่งนี้
ก่อนไปพักไป
สองหนึ่งครับ
โอ้ย
ได้แต้ม
สอง
สองหนึ่ง ออกเอ้ยยังจะมาอีกโอ้โหสองเท่าครับ
สองเท่า สาม
สามสองเอานำแล้วครับ จากตามตามนำแล้ว
สี่สอง
สี่สอง
เกมโอ้ย เฮ้ย ทันได้อีกเยอะเลยแอลเพราะเราเกมต่ำ ทันสู้ๆแอล
โอ้ย
อีหนึ่งศูนย์แล้ว
หนึ่งศูนย์
อ่า
หนึ่งเท่า
อ่า
อ้าวลูกโสด
โอ้ย
สองเท่า
สองเท่า สู้ๆแอล โอ
เอ้ย้
ยเจอลูกนี้
มันสไลเดอร์
เฉียดเน็ต
สามสอง
สามสอง
สวย เอายิงทันสิ
ยังเราได้อีก
โอ้ย
คิดคิดดีคิดดีสี่สอง
ยังนี่
แขนยาว
อ่า
สี่สามอ้าวเสมอเอาเอาเอาดิวก่อนแอล เอาดิวก่อน ดิว ดิวสวย
อุ้ยก็เหนียวแท้
ดี
โอ้
โอ้
ย
ยเกี่ยวดิว
ดีมากดีมาก
หมดเวลาแล้ว
ยัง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 ได้อีกเกมอยู่แอล
ยัง
เอามันเดินหน้าแล้ว พี่คุณมาเรียกแล้ว
หนึ่งศูนย์
ไปก่อนนะคะ
โอเค ขอบคุณครับสวัสดีครับ
กำลังปั่นเลย
โอ้
โอ้
หายกันหายกัน
เอาชื่อเหรอหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเท่าหนึ่งเท่าหายกัน มาเกมสิบเอ็ดพี่เว้ย พูด ไม่ทัน สองหนึ่งพี่หุยนำ
โอ้ยสองเท่า
ผมเองผมเอง เข้าครับ เรียบร้อย
โอ้โหลูกนี้ สามสอง
สามสองผมนำ
มา
เร็วเร็วเร็ว
สี่สอง
สี่สอง ไปต่อ อย่าหยุด
ห้าสอง
ห้าสองอย่าหยุดอย่าหยุด ไปต่อ
โอ้ยหกสอง
ขอบคุณครับ หกสอง โอ้โห
หกสาม
ไม่ทันครับ โอ้ย
หกสี่
เอาอีกแล้วอาการเดินมาแล้วอาการตีไม่โดนลูกเนี่ย นี่
โอ้ยเจ็ดสี่
เจ็ดสี่ไปต่อ ขอบคุณครับพี่หุย
แปดสี่
แปดสี่
เก้าสี่
เก้าสี่ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม่ยอมเว้ย เก้าห้า
อุ้ย ไม่ยอมเหมือนกันพี่หุยไป เรียบร้อย
ยัง
เฮ้ย
ยัง ขอโทษครับสาวๆขอโทษครับ เก้าหก
กระบอกโอ้โห เรียบร้อยพี่หุยมันเกิดไปแล้ว เกิดไปแล้วพี่หุย
โอ้ย สิบหก
เกม
โอ้โห ครับ ขอบคุณ โอ้ย
นี่นะตัวนี้